สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมาพบกับน้องไอกันอีกแล้ว วันนี้นะคะน้องไอก็จะพาไปเข้าเกม Roblox นะคะ ซึ่งเป็น map Brookhaven จะสอนทุกคนทำตัวเป็นซอมบี้นะคะ แล้ววันนี้เราก็จะมาลองดู ก็คือไอเนี่ยไปเห็นในคลิปมานะคะว่า คลิปเขาเนี่ยแบบทำตัวเป็นซอมบี้ใช่ไหมคะแล้วคือมันอะแบบว่าทำตัวเป็นซอมบี้เสร็จแล้วก็ไปหลอกคนได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราก็เลยมาลองดูนะคะว่ามันจะจริงอย่างที่เขาพูดหรือเปล่าแล้วก็เข้าเกม Roblox มากันก่อนเลยนะคะ นี่เราก็เข้ามาก่อนเลย เข้ามาเข้ามาเข้ามา แล้วก็กดเล่นไปเลยนะคะ อันนี้คือตัวเรา และเราจะ ไปหาบ้านอยู่กันค่ะ ซึ่งบ้านของเรานะคะ เราก็จะเป็นสีเหลืองเดี๋ยวเราไปหาบ้านอยู่กัน นี่อันนี้ก็มีคนชื่อไข่มุกด้วยแต่งตัวน่ารักมากเลยนะ เมื่อกี้ใครเห็นมั่ง เราก็ไปหาบ้านกันก่อน เอาบ้านที่เท่าไหร่ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราเอาหลังสิบเอ็ด ต้องสร้างบ้านเป็นสีเหลืองนะคะ มันจะมีบ้านเป็นสีเหลืองอยู่ เลื่อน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  ตามที่ทุกคนเห็นนะคะ เราก็จะ เอาคลิปมาให้ทุกคนดูนี่นี่เจอแล้วนี่นั่นเอง เดี๋ยวเราก็กดสร้างไปเลยค่ะ พอกดสร้างเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็เข้าไปในบ้านเลยค่ะ ตอนนี้บ้านของเรายังสร้างไม่เสร็จ อ่า เสร็จแล้วเราก็เข้าไปในบ้านเลย ล็อกบ้านก่อน โอเค ล็อกบ้านแล้วนะคะ ทุกคนอ่ะก็เดินมาตรงนี้ได้เลย แล้วมันก็จะเป็นตัว P ขึ้นหน้าให้ทุกคนนะคะ กดอย่างนี้เลย กดตัว P เดี๋ยวเราขอ เปลี่ยนก่อนนะ จริงๆท่าเดินเราเป็นท่าเดินผู้หญิงอันแรกนะ แล้วต้องเอาเป็นท่าเดินอันที่สองเป็นผู้ชายหัวโล้นอะ เดี๋ยวต้องเอาเป็นท่าเดินนั้นนะคะ ไม่งั้นมันจะไม่สมจริงกับการเป็นซอมบี้นะคะเอง พอเราทำอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วเราก็ลบบ้านออกค่ะ ลบบ้านออกเสร็จตัวเราก็จะเหมือนซอมบี้นะคะ เสร็จแล้วให้เอาตัวของเราเนี่ยเปลี่ยนสีให้เป็นสีเขียวนะคะ แล้วก็เปลี่ยนหน้าด้วย เดี๋ยวเราเปลี่ยนตัวสีเขียวก่อน นี่สีเขียวเรียบร้อย อ่าที่หน้าเรายังไม่สีเขียวเพราะเราใช้ ไอ ดี หน้าเราไปนะคะ เดี๋ยวเราเอา หน้าเปลี่ยน อ๋อ เราต้องไปลบนี่ก่อน ลบของ นี่คือหน้าเราค่ะ เดี๋ยวเรา แล้วก็ลบคุกกี้ออกด้วย เสร็จแล้วเราก็จะเดินเหมือนซอมบี้นะคะ เราห้ามเผลอกดกระโดดนะคะ ถ้ากดกระโดดไปเนี่ย เราอ่ะจะกลาย เราอ่ะจะเดินปกตินะคะ ไม่เหมือนซอมบี้ นี่เป็นไงล่ะ ก็น่ากลัวนะคะ ทุกคนมาดูกันว่า เราจะลองดูนะคะ เราเห็นในคลิปอ่ะเขาทำกันแล้วมันได้ อันนี้ได้แล้วนะ แต่เขาอะทำแล้วไปหลอกคนอื่นนะคนอื่น บางคนก็วิ่งหนีนะคะ มาดูกัน แล้วก็เห็นในคลิปนะคะ บางคนก็เอาปืนมายิง มาดูกันว่าเราจะทำเหมือนเขาได้ไหม โอ้ตรงนี้คนเยอะเลย โอ้ my god เดี๋ยวเราไปเลย ไปล่าคนแรก คนแรกไม่เป็นไร ไม่ค่อยมีคนเป็นไรกันเลยนะ มีคนอังกฤษด้วย คนอังกฤษน่าจะกลัวอยู่นะ อืม ไม่มีใครกลัวเลยละ โอ้ my god hello เหมือนเขาจะไม่สนใจเราเลยนะคะทุกคน อืม ไม่มีใครสนใจเราสักคนหนึ่งเลย โอ้ my god ไปร้านไอติมดีกว่า น้องไข่มุกมาอีกแล้ว ดูไข่มุกสิ ไข่มุกน่ารักมากเลย แล้วก็มีแมวตัวหนึ่งด้วย แต่เหมือนเขาจะไม่กลัวเราเลยนะ เหมือนมีคนเอาปืนมายิงด้วย เอาไม่ทราบว่าเขาเอาปืนมายิงใครนะ แล้วเขาก็หายไปทันทีพริบตา แล้วก็มีคนเอาปืนมายิงอีกคนค่ะ โห คนนี้ตัวสูงๆ